สำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านก็เจาะลึก ลุยส์ เดลาฟูเอนเต้โค้ชวัย 63 ปีของทีมชาติสเปนนะครับผู้นำทีมชาติชุดใหญ่สู่ความสำเร็จในยูโร 2024 ที่จบลงไปหมาดๆนะครับก็ต้องบอกว่า ตีเหล็กเมื่อไฟยังแรงนะครับร้อนๆอยู่เพราะเป็นที่สนใจกับเดลาฟูเอนเต้ครับ ในการเป็นโค้ชวัย 63 ปี ความแตกต่างทางเจนช่องว่างระหว่างวัยไม่ได้มีผลต่อฟุตบอลแม้ว่าเทรนด์ของโลกโค้ชยุคใหม่ จะเริ่มต้นที่ 35 ถึง 50 โดยประมาณระหว่างนี้ไอเดียใหม่ๆความสดนะครับเรื่องของฟุตบอลในโลกยุคปัจจุบันแต่ สิ่งสำคัญสำหรับการเป็นโค้ชสักคนหนึ่งอายุไม่ใช่ตัวเลข ใหม่ อายุน้อยหรืออายุมากไม่เกี่ยงมันอยู่ที่วิธีการทำงานอยู่ที่ไอเดีย แนวคิด การบริหารจัดการทีม ของโค้ชแต่ละคนการบริหารคน ทำได้ดีขนาดไหนในการบริหารนักเตะดึงความสามารถนักเตะมาใช้การบริหารสตาฟโค้ชเพื่อนร่วมงานสื่อ แฟนๆรวมทั้งผู้บริหารสมาคมผมว่า โค้ชอายุเป็นเพียงตัวเลขเดลาฟูเอนเต้ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าวัย 63 ปีของเขา ก็พร้อมที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่แก่แล้วแก่เลยนะครับโลกของฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ก็เจาะลึกเรื่องการทำงานสักนิดหนึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจมันเป็นข้อมูลที่จะทำให้โค้ชหลายๆคนซึ่งตอนนี้เดินเส้นทางโค้ชนะครับไม่ว่าจะเป็น pro license โค้ชสโมสรโค้ชทีมชาติ ศึกษาแนวทางการทำงานว่าทำไมเดลาฟูเอนเต้ถึงประสบความสำเร็จตั้งแต่การคุมทีมชาติชุด 17 19 หรือ 19 21 ทีมชาติโอลิมปิกทีมชาติชุดใหญ่ นะครับ ก็ทำงานมาค่อนข้างนานพอสมควร ก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะมาไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งเพื่อปูพื้นฐานให้คุณผู้ชมได้รู้จักเดลาฟูเอนเต้ อย่างใกล้ชิด เดลาฟูเอนเต้เนี่ยก็เป็นคนสเปนแถบตอนเหนือนะเกิดที่แคว้นลาโลคาซึ่งจะเป็นแคว้นแถบตอนเหนือนะครับก็ไม่ห่างจากแคว้นบาสถือมีพรมแดนติดกับแคว้นบาสบินเบานะครับ ก็เป็นคนเรียกว่าเป็นคนเหนือของสเปนก็แล้วกันนะครับก็เริ่มเล่นฟุตบอล เป็นนักเตะฝึกหัดของบินเบา นะครับแล้วก็เป็นนักเตะชุดใหญ่บินเบาแล้วก็ไปเล่นเซบีย่าแล้วก็เล่นแขวนสตั๊ดที่อาราเบสซึ่งก็เป็นทีมละแวกนั้นอาราเบสก็เป็นทีมอยู่ในกลุ่มพวกแคว้นบาสนะครับเล่นแบ็กซ้ายติดทีมชาติชุดเล็กแล้วก็ชุดโอลิมปิก สั้นๆนะก็นี่คือเส้นทางของเขาก็ถือว่าเป็นนักเตะระดับอาชีพระดับลีกสูงสุดลาลิก้าของสเปน อันนี้พอมาเป็นโค้ชเขาก็ทำงาน นะครับเริ่มงานระดับเยาวชนนะเริ่มงานที่เซบีย่านะครับแล้วก็มาบินเบานะแล้วก็อาราเบสก็เป็นเริ่มงานโค้ชเนี่ยเป็นทีมที่เขาเคยเป็นนักฟุตบอลก็มีสานสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานโค้ชสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้ทำงานพอสมควร ก่อนที่จะถูกสหพันธ์ฟุตบอลสเปน ดึงมาทำงานในตำแหน่ง โค้ชเยาวชนเริ่มกันตั้งแต่ 15 ไล่ก็ไล่เรียงอายุไป เริ่มเป็นโค้ชของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเยาวชนทีมชาติชุด ปี 2013 เริ่มงานพร้อมเซาเกตเลยกาเรธ เซาเกตก็เริ่มงานสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็เป็น ปี 2013 เหมือนกัน แต่ว่านั่นคุม U21 แต่ว่าเดลาฟูเอนเต้เขาเริ่มตั้งแต่ชุด 17 เนี่ย 19 แล้วก็ไล่มา 21 นะครับ ก็มีผลงานที่ชัดเจนพาทีมคว้าแชมป์ยูโรนะในรุ่น 19 ยูโร 21 ปีนะโอลิมปิกก็ได้เหรียญ เงินนะครับโอลิมปิกก็ที่โตเกียวกับชิงกับบราซิลนะครับหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตานักเตะกันดี นั่นหมายความว่าเดลาฟูเอนเต้ทำงาน กับทีมเยาวชนมานะ 2013 จนกระทั่ง เมื่อเดือนธันวาคมหลังฟุตบอลโลก 2022 สเปนมีการเปลี่ยนแปลงครับหลุยส์ เอนริเก้ก็ไม่ได้ไปต่อ ตกรอบเพราะโมร็อกโกก็จำกันได้ เดลาฟูเอนเต้ถูก แต่งตั้งเป็นโค้ชใหญ่นะครับคือสเปนหรือภาคพื้นยุโรปเขาจะไม่เรียกตำแหน่งโค้ชว่าผู้จัดการทีมนะครับแยกตรงนี้ก่อน สเปนเนี่ยเขาจะเรียก el técnico ก็คือโค้ชทีมชาติ Bundestrainer นี่ก็ โค้ชทีมชาติเยอรมนีใช่ไหมเป็นโค้ชโค้ชก็คือหัวหน้าใหญ่ทั้งหมดเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน นั้นเดลาฟูเอนเต้ก็ถูกผลักดันจากสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับโดยหลุยส์ลูเบียเลสซึ่งเป็นประธานสหพันธ์ที่อื้อฉาวตอนนั้นที่มีกรณีจูบกับเจนี่แอร์โมโซจำได้ไหมฮะจูบสถานโลกจูบปากอะแล้วก็เลยสุดท้าย ดื้อดึงไม่ยอมออกนะครับ ซึ่งเดลาฟูเอนเต้ก็ปรบมือสนับสนุนด้วยนะเขาก็ถูกเหมือนเสี่ยงเหมือนกันที่จะโดนปลดด้วยเพราะว่าสุดท้ายลูเบเลสก็โดนบีบให้ลาออกแต่ว่าเดลาฟูเอนเต้ด้วยงานการปรบมือมันก็ไม่เกี่ยวหรอกมันก็เขาก็ต้องสนับสนุนคนที่แต่งตั้งเขามานะผูกผิดอะไรก็อีกว่าอีกเรื่องหนึ่ง เดลาฟูเอนเต้ก็เป็นโค้ชทีมชาติสเปนนะฮะในธันวาคม 2022 หลังนั้นก็ค่อยๆทำงานเพราะฟีฟ่าเดย์ก็จะเป็นมีนานะครับ แล้วก็มิถุนา ซึ่งมิถุนาข้ามปีมาก็พาสเปนคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีก นะครับซึ่งเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องของยุโรปเขาอันนั้นก็เป็นผลงานระดับทีมชาติชุดใหญ่ของเขานะครับและคัดเลือกฟุตบอลยูโร จนได้มาแข่งขันรอบสุดท้ายซึ่งก็นี่คือเส้นทางการทำงานของเขาคร่าวๆคือถ้าไล่เรียงผลงานตั้งแต่เยาวชนนะครับ 2015 คว้าแชมป์ยูโร รุ่นอายุ 19 2019 209 คว้าแชมป์ยูโรชุด 21 ปี นะครับอันนี้เป็นแชมป์ยูโร 2 รุ่นเลยแล้วก็โอลิมปิกเหรียญเงินแล้วก็มาทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเป็นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกก็ต่อเนื่องด้วย ฟุตบอล ยูโรที่เราเห็นไปนะครับที่จบลงไปนี่ก็เป็นผลงานนะครับที่ค่อนข้างชัดคราวนี้ เจาะลึกลงไปที่ตัวของเดลาฟูเอนเต้ ในความเป็นโค้ช แน่นอนทุกคนเป็นโค้ชทุกวันนี้มันต้องอบรมเป็น pro license มีโนว์ฮาวมีความรู้มีศาสตร์ลูกหนังครบอยู่ใน สมองอยู่แล้วนะครับ ประสบการณ์ก็มาเสริมส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้แต่ว่าแนวทางการทำงานเนี่ย การ apply ประยุกต์ศาสตร์เนี่ยมันทำได้อย่างไร การวิเคราะห์ปัญหาก็สำคัญ การมีแนวคิดมีไอเดียและปฏิบัติได้เห็นจริง ใช่ไหมแล้วนี่มันก็เป็นเรื่องประมาณนี้ จิตวิทยาของโค้ช man management มันรวมๆกันเป็นโค้ชคนหนึ่ง คุณมีความรู้ฟุตบอลช่ำชอง แต่สื่อสารไม่ได้ทำให้เห็นผลไม่ได้ ดึงความสามารถนักเตะไม่ได้ วิเคราะห์ปัญหาไม่ได้ คุณก็เป็นโค้ชที่ดีไม่ได้นะ โค้ชที่เก่งไม่ได้นี่มันค่อนข้างชัดนะครับ ไล่เลียง คุณลักษณะของเดลาฟูเอนเต้นะครับ จากสื่อที่ผมได้มานะ ไม่ว่าจะเป็นมาก้าของสเปนนะครับ สื่อกีฬาอาร์ส สปอร์ตแล้วก็ สื่อหลักนะครับหลาย ๆ สื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BBC เองรวมทั้ง สื่อจากภาคพื้นยุโรปที่เขาได้พูดถึงฟูเอนเต้นะครับและจากการทำงานจากการติดตามอันนี้ชัด ๆ คุณลักษณะของเดลาฟูเอนเต้เอาข้อแรกเริ่มกันที่บุคลิกภาพ สังเกตนะครับ ใครที่ได้ชม ข้างสนาม โวยวายไหม ตื่นเต้นเกินไปไหมเฮี้ยวไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เรียกร้อง การตัดสิน ผลประโยชน์ของทีมมีไหมต้องมีโค้ชทุกคนต้องมี นั่นคือการกดดัน เดลาฟูเอนเต้ไม่ลังเลใจที่จะเดิน แต่ ไปด้วยท่าทีที่ นิ่ง นะครับนิ่มนวลไม่ก้าวร้าวฉะนั้นบุคลิกของเขาค่อนข้างจะนิ่งนะครับสุขุม นะสังเกตเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญพูดนุ่มๆนะครับ แล้วก็ มีความสุภาพ ไม่มีอีโก้ ไม่ทะนงตน นี่สังเกตได้ และที่สำคัญในยูโร 2024 ครั้งนี้นะครับสื่อสายสเปนเขาบอกว่าทุกครั้งที่ มีการ press conference หรือแถลงข่าว ก่อนหรือหลัง เดลาฟูเอนเต้มักจะ เขาจะรู้จักนักข่าว โดยเฉพาะนักข่าวสเปน เขาจะเรียกชื่อ อย่างเช่น คุณวิศักดิ์ว่าไง คุณสาธิตว่าไง คุณเอกราชว่ายังไง คุณอัจพงศ์ว่าไง คือเขาเรียกชื่อเลย เป็นไงครับ จิตวิทยา ถามมา แล้วเขาก็ตอบ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นบุคลิกภาพของเขาสงบดูนิ่ง แล้วก็ ไม่ตื่นตระหนก ไม่วอกแวก ไม่โลก ไม่ พูดไปยิ้มไปไม่มี หรือไม่ก้าวร้าวดุดัน ถามอย่างตอบอย่างไม่มีนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะบุคลิกของเขานะครับ คราวนี้ บุคลิกมาที่สไตล์ การเล่นเนี่ยต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับ แนวทางการทำงานของเขา คือสเปนในยุคของความสำเร็จยุคทอง Golden Generation เนี่ยแล้วมันเริ่มปี 2008 ใช่ไหมครับหลุยส์ อราโกเนส ซึ่งเป็น เทรนเนอร์ใหญ่ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ลูกหนังของวงการฟุตบอลสเปนทำทีม คว้าแชมป์ยูโร 2008 นะครับ ซึ่ง อาราโกเนส และก็ฟุตบอลสเปนในช่วงเวลาแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย หัวใจของพวกเขาคือแดนกลาง แต่ละแดนมีเสาหลักอันนี้ก็ปกตินะแต่ว่าโอเคเราก็เจาะไปที่สเปนในชุดที่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ครั้งแรกนะครับต่อจากปี 1964 นะยูโรฟุตบอลโลกนี่ไม่เคยได้แล้วก็มายูโร 2008 อาราโกเนสเขามีแก่นตรงกลางเนี่ยค่อนข้างชัด นะครับมิดฟิลด์เนี่ยมีมาร์กอสเซนนา มีชาบีเอร์นันเดส ชัดไหม มีอันเดสอิเนสตาอันนี้คือ3กองกลางเขาโดยเซนนาก็จะเป็นเหมือนเป็นเบอร์ 6 เบอร์ตัวรับอิเนสตากับชาบีก็จะเป็นเบอร์ 8 คู่ นะข้างหลังก็จะเป็นคาร์ลอสมาเชน่า คาเลสปูโยจะเป็นอีเคคาซิยัสก็เป็นผู้รักษาประตูข้างหน้าก็จะเป็นตอเลสเป็นพวกดาวิดวิยาอะไรไป นะครับ ขุมกำลังก็จะเป็นประมาณนี้มิดฟิลด์ตอนนั้นชาบีอลอนโซยังเป็นสำรองอยู่ นะในชุดที่ได้แชมป์ครั้งแรกต่อมาบิเซนเต้เดบอสเก้ก็ยังเป็นแก่นหัวใจตรงกลางคือมิดฟิลด์สเปนเนี่ยคล่องนะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นเอาตัวรอดได้ดีพื้นที่แคบๆมีเทคนิคนะครับและเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเกม เพราะในยุคของบิเซนเต้เดบอสเก้อดีตโค้ชของเรอัลมาดริดอดีตมิดฟิลด์ทั้งทีมชาติและก็เรอัลมาดริดเนี่ย ก็ยังยึดมั่นกับตรงนี้เพราะแต่ว่ามิดฟิลด์เนี่ยแผงเนี่ยเปลี่ยนนะครับมิดฟิลด์ของทีมก็จะเป็น ชาบีอลอนโซ นะครับไม่มีเซนน่าแล้วนะครับ เซโคบุสเกตโดดขึ้นมาแล้วก็ชาบี เอนันเดสนี่คือ3ประสานส่วนอิเนสตาเนี่ยเขาขยับขึ้นไปเป็นตัวบน ด้านซ้าย ไปใช้ประโยชน์อิเนสตา ไปอยู่ด้านข้างนะอิเนสตาเป็นคนที่เสียบอลยาก เป็นพอไปเล่นปีกก็มีความคล่องของเขาในการเลี้ยงกินตัวให้บอล เคลื่อนที่เพราะฉะนั้น3มิดฟิลด์ที่เป็นแก่นนะครับชาบิลอนโซ บุสเกตแล้วก็ ทางด้านเอนันเดสนะครับส่วนมิดฟิลด์ส่วนกองหลังก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นคาร์ลอส เป็นชนะไม่ได้เล่นแล้วก็จะเป็นปูโยกับปิเก้เซโครามอสเป็นแบ็คขวาอยู่ชุดนั้นชุดฟุตบอลโลก 2010 พอ 2012 นี่มันกระจ่างชัดเลย สุดยอดมากชุดนั้นนี่แบบนะมิดฟิลด์ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับเป็นชุดนี้นะอิเนสตาเนี่ยเขาขยับเป็นตัวข้างสบายเลยตัวบนตัวซ้ายนะมิดฟิลด์ก็ยังเป็นเนี่ยบุสเกตชาบีลอนโซชาบีนันเดสนะครับ เชสวอยกัสอะไรก็สอดแทรกข้างหน้ากับดาบิดบิยาอะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนเซนเตอร์ในปี 2012 จะเป็นปิเก้กับลามอสแหละนะ ปิเก้กับลามอสจะเล่น พวกจอร์เดียนบาร์อะไรก็ขยับเข้ามาเพราะนั้นนี่คือหัวใจของสเปนในชุด Golden Generation เช่นเดียวกันกับ เดลาฟูเอนเต้เขาก็มีกลุ่มมิดฟิลด์ นะครับ จริงๆกลุ่มมิดฟิลด์ของเขาเนี่ยนำโดยโรดี้นะซึ่งก็เป็นนักเตะที่เล่นกับเขาในชุดเยาวชนอยู่ มีฟาเบียนลุยส์ก็เช่นเดียวกันเด็กที่เขาดูแลมาในระดับเยาวชน มีเปดรีนะครับมีกาบีเห็นไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มก้อนตรงนี้แต่โอเคเราตัดตอนมาที่ยูโร ซึ่งมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงที่เปดรีเจ็บนัดเตะกับเยอรมนี มันก็เลยทำให้ดานิโอโมได้ขึ้นมา ก็เป็นนักเตะที่ก็ใช้งานอยู่แล้ว แล้วเป็นเด็กที่เดลาฟูเอนเต้รู้จักดี ฟาเบียนลุยสแล้วก็โรดี้พวกนี้เป็นกลุ่มก้อนที่นักเตะที่เขาทำงานมาด้วยกัน แล้วหัวใจคือโมราต้าซึ่งเป็นศูนย์หน้าที่ อาจจะดูแบบไม่ค่อยมีความคมหรืออะไรเท่าไหร่ แต่การเคลื่อนที่ของเขาการเป็นตัวเป้ามีประโยชน์ ต่อทีมการร่วมเล่น ส่วนข้างหลัง ก็เห็นค่อนข้างชัด ลาป๊อกนะครับเรอนอมังนะครับหรือว่าวิเวียนเองก็ตามนาโชก็อาจจะสอดแทรกขึ้นมาเพราะจะเป็นหัวใจที่สไตล์ที่ใช้ตรงกลางเนี่ยเป็นตัวคุมสถานการณ์เป็นตัวออกบอลเป็นตัวเคลื่อนที่เป็นตัว press ทั้งหมดนะครับรวมทั้ง สิ่งที่สำคัญข้างหน้าในรอบคัดเลือกนะเขากล้าที่จะใช้ นิโก้วิลเลียมส์แล้วก็ ลามีนยามาล สูตรเขาคือ 4-3-3 เนี่ยเป็นปีกสองข้างเลยปีกธรรมชาติเลยนะครับเป็นปีกที่ press บอลได้ press แดนบนได้ดีนะครับ แล้วก็ฟาเบียนลุยส์โอโมหรือเปดรีเนี่ยจะขยับขึ้นไป ช่วยรวมทั้ง เซนเตอร์ทั้งสองฝั่งลาป๊อกก็จะขึ้นทางซ้ายนะครับ เดอโนมันก็จะขึ้นทางขวาแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นลาป๊อกแล้วก็แบ็กสองข้างนั้นฟุตบอลของเขา จะสลัดคราบความเป็นสเปน โดยสิ้นเชิงไหมไม่ แต่จะใช้วิธีการโจมตีที่ เร็วขึ้น จำนวนพาสน้อยลง 1 2 3 4 ถึงหน้าประตูจบ end product 1 2 3 ตึ้งจบถึง เพราะนั้นประตูที่อังกฤษเสียก็เห็นชัด ลูกแรกไปไง มีโอกาสปุ๊บบอลออกจากเซนเตอร์ไปที่คาบาคาวซึ่งไปยืนชิดเส้น ยามาลตัดใน มันเป็นช่องของเดแคลไลท์กับลูกชอกักแหละลูกชอ จะเอาใครจะเอายามาลไหมยามาลตัดเข้าไปในแล้วอ่ะลูกชอก็ระแวงคาบาคาวอยู่กลายเป็นสถานการณ์ 2-1 2 คือสเปน 2 แล้วก็อังกฤษ 1 คือชอนะ เดแคลไลท์ไม่ทัน เพราะคาบาคาวเล่นบอลเร็ว พอเพื่อน ออกบอลไปให้เขาริมเส้นเขาดีดเข้าให้ ยามาลก็มีช่องตรงนั้นพอดีระหว่างชอกับเซนเตอร์พอพาไปชอตามไปทุกคนตามไป มูราต้าดึงคู่เซนเตอร์ไป พื้นที่ด้านซ้ายเปิดโล่ง ยามาลแทงให้กับวิลเลียมยิงอันนั้นคือเล่นกันกี่คน3คน ประตูที่2ที่เป็นประตูชัยนะไม่นับประตูอื่นที่น่าได้แต่ไม่ได้ว่าติดเซฟบ้างยิงออกบ้าง จะเป็นลักษณะนี้นะบอลจะ vertically นะครับภาษาโค้ชคือไปแนวดิ่งแนวเงี้ย เขาจะไม่เท่าไหร่ คือเล่นบอลมันก็เล่นตามพื้นฐานแต่เวลาโจมตีตรงเนี้ยมันมีมาเสริมมาเติมมากขึ้น เพราะฉะนั้นครอสเข้าไปมากขึ้น คือพยายามไปอยู่ในกรอบเขตโทษให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าสเปนจะได้ประตู ในกรอบเขตโทษเยอะกว่าข้างนอก เพราะบอลก็ไปถึงตรงนั้น นึกภาพแมนซิตี้ออกไหมก็จะยิงประตูไปอันตรายตรงนั้น ใช่ไหมอ่ะเห็นไหมลูกที่วิลเลียมยิงก็ในเขต ลูกที่โอยาซาบาวยิงลูกที่ 2 ก็ในเขต แล้วกูกูเรยาเหมือนปีก นะเล่นกัน 3 จังหวะเอง ได้ประตูแล้วนะไม่ต้องมาเคาะกันมาก คือโฟกัสเขาจะอยู่ที่แดน 3สำหรับ การครองบอล ถ้ามันเต็มมันตันมันแน่น อันนี้ถึงจะเคาะบอล มีช่องทำเลย มีพื้นที่ทำ เพราะพวกเขาแม่นสังเกตนะฮะ ช่วงแรกถามว่าทำไมถึงเจาะอังกฤษยากเพราะอังกฤษเขายืนกันดี บล็อกได้อ่ะก็เจาะยากเจาะยากเกมมันก็อึดอัดสูสี แต่ก็ control แต่พอครึ่งหลังเกมมันเริ่มมีพื้นที่เริ่มมีช่อง อังกฤษเริ่มโฟกัสเริ่มหลุด พอเขามีโอกาสปึ้งๆ นี่คือเดลาฟูเอนเต้ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่ ในช่วงรอบคัดเลือก เป็นสไตล์ที่แตกต่าง นะครับ อันนี้เป็นสไตล์ที่แตกต่างจากรุ่นใหญ่ แต่ สามารถที่จะ เห็นผล นะครับ แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดี ชัดเจน แต่ไม่ได้เปลี่ยน เพราะพื้นฐานสเปนมันมีอยู่แล้ว การ passing game มันมีอยู่ มันแม่น นะนักเตะความสามารถเฉพาะตัวก็ค่อนข้างสูง นะเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆดีอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญ มีไอเดียถ่ายทอดแล้วทำได้ Man Management นี่คือคุณสมบัติเด่นของเดลาฟูเอนเต้อะไร นักเตะชุดนี้ เกิน 50%เป็นนักเตะดาวรุ่งที่เขาทำงานมาด้วยในทีมชาติอยู่แล้ว ระดับเยาวชน เพราะนั้นรู้มือกันนักเตะก็เข้าใจโค้ชโค้ชก็เข้าใจ นักเตะ อันนี้ก็เป็น Man Management สตาฟโค้ชของเขานะครับ ต้องเอ่ยชื่อให้นิดนึงครับ ก็คือปาโบอาโมซึ่งคนนี้จะเห็นที่อยู่ข้างเขาที่มากระซิบกระซิบบอกแผนบอกอะไร ปาโบอาโมในสนามซ้อมนี่จะเป็นใหญ่นะครับ จะเป็นคนคอยอธิบาย แต่ว่าเขาได้คุยกับเดลาฟูเอนเต้เรียบร้อยแล้วถึงแนวคิด นี่คืออาโมการแก้เกมการเปลี่ยนตัว เพราะนั้นนี่เป็นการประสานงานสตาฟโค้ชแล้วทุกครั้งนะครับ อันนี้มันก็มาเสริมกับ Man Management เนี่ยคือเขาคุมได้ทั้งสตาฟทั้งนักเตะ มาเสริมเรื่องจิตวิทยา ทุกครั้งที่แข่งขันเสร็จ เขาจะเอาสตาฟโค้ชไปถ่ายภาพเป็นรวมกัน คือเหมือนที่เจอร์เกนคล็อปเคยทำเห็นไหมสตาฟโค้ชทุกคนโค้ชประตูโค้ชกองหน้า ผู้จัดการชุดแข่ง kit man ขอไป kit manager เนี่ย ทุกคนที่เป็นทีมงานของเขาเนี่ย ถ่ายรูปหมดให้ความสำคัญ นี่คือเขาเรียกว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่ได้มองข้าม มันเป็น detail ที่น่าสนใจนะกายภาพบำบัดเรื่องต่าง ที่เป็นทีมงานทั้งหมด เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่คนเป็นโค้ช ไม่ใช่แค่เรียนรู้ pro license แล้วเราความรู้เยอะมาก ทุกคนเรียนเหมือนกัน pro license ตำรามันตำราเล่มเดียวกัน นะแค่ว่าจะ refresh แต่ละเนี่ยเดี๋ยวพอจบยูโรเนี่ยก็จะมีการ refresh แล้ว ฟุตบอลแนวดิ่งจะเป็นที่นิยมแล้วจะต้องไปข้างหน้ามากขึ้นอ่ะ มีตำราแต่ว่าคุณพอเรียนรู้แล้วคุณ apply ยังไง คุณมาดูหน้างานว่าให้นักเตะเรามีใครบ้างเราจะใช้ยังไงเราจะดึงความสามารถยังไงแล้วจะโจมตีแล้วจะทำให้เป็นแผนยังไง เนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่เดลาฟูเอนเต้เขาทำและประสบความสำเร็จเพราะนั้น ผมเชื่อว่าโค้ชทุกคนก็เรียนเหมือนกันผมไม่ได้เรียน pro license แต่ จากประสบการณ์ในการเป็นนักข่าวแล้วก็ได้คุยกับโค้ชได้คุยกับนักเตะได้อ่านเรื่องราวเนี่ยเพราะนั้นเดลาฟูเอนเต้ก็จะมีคุณสมบัติ ถูกต้องทุกประการที่เป็นโค้ชที่พร้อมจะประสบความสำเร็จและเขาประสบความสำเร็จไปแล้วจิตวิทยามีนะครับบุคลิกภาพ การจัดการกับสื่อมวลชนเขามีหมดตอบคำถามได้ดีนะครับเรื่องของสไตล์การเล่นแนวคิดไอเดียลูกหนังมีและปฏิบัติได้ Man Management นะครับการคุมคนบริหารนักเตะเพราะนักเตะเขาใช้เกือบครบเลยนะ ก็ขาดแค่ผู้รักษาประตูมือ3ใช่ไหม ทุกคนคือทีมงานเขาทั้งหมดเพราะนี่คือ ลุยส์เดลาฟูเอนเต้ที่ประสบความสำเร็จ ผมถามว่าทุกคนรู้ไหมรู้ คนที่เรียนโค้ช pro license ที่กราดเกลื่อนทั่วเมืองไทยถ้าใครจะได้ดังดูคลิปผมรู้หมดแต่ถามว่าทำในปฏิบัติทำได้ขนาดไหน 100% ไหม อันนี้ผมไม่รู้ นะแต่เราก็ยังไม่เห็นโค้ชไทยที่ เป็น pro license แล้วพุ่งมาแบบเนี้ยมาโดดเด่นที่มีความสำเร็จในระดับทั้ง เยาวชนและทีมชาติถูกไหมอันนี้ชัดเจนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับ เป็นจุดเด่นของเดลาฟูเอนเต้คือ1เขาวิเคราะห์ ความล้มเหลวสเปนได้แล้วนำตรงนั้นมาแก้ไขอะไรคือความล้มเหลว ทีมสเปนในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2012 เรื่อยมา สเปนครองบอลนะครับดิวหลุยส์ อลาโกเนส ขอไปครองบอล บิเซนเต้ เดบอสเก้ครองบอล นะเป็นหลัก บอล possession เยอะ แต่เดลาฟูเอนเต้มาหลุยส์เอนริเก้มาคุมมาก็ล้มเหลว นะครับหลายคนก็ล้มเหลวนะครับ เขามองว่าครองบอลมากไปแต่ไม่โจมตีไม่เข้าแดน3ได้แล้วไม่ได้จบนะ เขาปรับอันนี้เขามองเห็นที่วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหา นะครับสองผมว่าเป็นเรื่อง พอเขามีไอเดียตรงนี้แก้ปัญหาแล้วมีไอเดียเขาทำได้ แล้วก็เรื่องของ man management ผมว่าสำคัญไอ้ตรงนี้ผมว่าเป็นหัวใจ นะครับคือคุมคนให้ได้เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็น 2-3 ส่วนที่เป็นจุดแข็งของเดลาฟูเอนเต้ที่ทำให้ทีมชาติสเปนประสบความสำเร็จนะครับเลียนแบบได้ไม่มีปัญหา นะครับผมเชื่อว่าเดลาฟูเอนเต้ก็ต้องการให้ตัวเขาเนี่ยเป็นหนึ่งตำราบทเรียนหลังจากยูโร 2024 ทำยังไง นะครับให้สเปนเล่นบอลสวยงาม ลุกยังมีสไตล์แล้วคว้าแชมป์ให้โลกจดจำ นี่คือลุยส์เดลาฟูเอนเต้ครับ